ศาลสั่งจำคุกหนุ่มไลฟ์สดเล่นน้ำสงกรานต์พ่อเผยไม่มีเจตนาหมิ่นบิ๊กตู่ลูกผิดที่คึกคะนอง วันนี้ 13 เมษายนศาลจังหวัดร้อยเอ็ดอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายเอมพิราช กับพวกรวม 5 คนที่ก่อเหตุเล่นน้ำสงกรานต์ดื่มสุราก่อนจะไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นจำเลย ในความผิดตามพ.ราชการกรมฉุกเฉินและพระราชบัญญัติโรคระบาดโดยศาลสั่งจำคุกนายเอมพิราชจำเลยที่ 1 เป็นเวลา 1 เดือนปรับ 10,000 บาท จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุก 15 วันปรับ 5,000 บาทส่วนโทษจำคุกให้รอลงอาญา 2 ปี ส่วนจำเลยที่ 2-5 ศาลสั่งจำคุก 7 เดือนปรับ 20,000 บาทรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุก 3 เดือน 15 วันปรับ 10,000 บาทรอลงอาญา 2 ปีและสั่งคุมประพฤติ 1 ปี ทางด้านนายอมรเทพบิดาของนายเอมพิราชกล่าวว่าวันเกิดเหตุตนเองไม่อยู่บ้านมีแต่ลูกชายกับลูกสะใภ้ อยู่ที่บ้านจากนั้นเพื่อนได้ถือเหล้ามานั่งกินกันที่บ้านแล้วก็ชวนกันเล่นน้ำสงกรานต์ เมื่อเมาได้ที่ก็ทำให้ขาดสติขาดความยั้งคิดจนถึงขั้นมีการถ่ายคลิปโพสต์ด่านายกรัฐมนตรี ซึ่งจากการสอบถามลูกชายหลังจากส่างเมาแล้วก็อ้างว่าจำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปบ้าง และทั้งนั้นทั้งนี้ไม่มีเจตนาที่จะหมิ่นนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดยอมรับผิดกราบขอโทษทุกคน และยังยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะละเมิดคำสั่งทางปกครอง แต่เป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการและความคึกคะนองของเด็กเท่านั้น